มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง เสี่ยงดวง Double สอง เก้า ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ
ตาฉันแล้ว
Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์คตาฉันสร้างแลนด์มาร์ค
แล้ว
สิบเอ็ด เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เสี่ยงดวง Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ เย้
เมืองถูกยึดไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ห้า สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด ตกพื้นที่พิเศษ Double สิบ สิบ ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว สิบ เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ หก สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ ไม่นะ สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค สิบ ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว สิบ เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ สิบ ตกพื้นที่พิเศษ Double สิบสอง Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด ตาฉันแล้ว สิบ ไม่นะ สอง สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค สิบ ตาฉันแล้ว
หยุดพักก่อนนะ
เก้า สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
ตาฉันแล้ว
หก
ตกพื้นที่พิเศษ
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์
ตาฉันแล้วมาร์ค
สร้างแลนด์
สาม
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดพิธีมอบรางวัล Double สิบสอง เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ไม่นะ Double สอง Double สิบสอง
หยุดพักก่อนนะ
ตาฉันแล้ว ห้า
ตกพื้นที่พิเศษ
Double สิบสอง สุดยอด Double สิบสอง เย้ สิบเอ็ด ไม่นะ ตาฉันแล้ว ห้า เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ ไม่นะ
โชคไม่เข้าข้างเลยอะ
โหยเกือบชนะแล้วเชี